เหตุการณ์ระเบิดที่ปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ความเดิมก็คือว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับได้แล้วหนึ่งคนคือนายอีดิสสปาตอนะฮะแล้วตอนนี้ถูกสอบสวนอยู่ที่จังหวัดยะลา
อืม
และนายคนนี้ก็ซัดทอดว่ายังมีเพื่อนร่วมขบวนการอีกสามคนนะฮะปรากฏว่าวันนี้ตอนหกโมงกว่าๆตอนเย็นนะฮะ เจ้าหน้าที่สามารถจับมาได้อีกหนึ่งนะฮะนี่ครับนายคนนี้อัฟฟาฮัมซาอะนะฮะอัฟฟาฮัมซาอะตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ถูกเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติการชายแดนภาคใต้นะครับเข้าไปตรวจค้นบ้านที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้นะครับตอนนี้ถูกนำตัวไปสอบสวนอยู่ที่ค่ายทหาร สี่สิบเอ็ด อำเภอยะหลิ่งจังหวัดปัตตานี ก็เลยทำให้คดีนี้นะฮะยังเหลือ คนร้ายอีกสองคนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือนายคัมพีลาเตะนะฮะ
อืม
ครับ
ส่วนการตรวจสอบประวัติของนายอีดิสสปาตอที่ถูกจับเมื่อวานปรากฏว่า เคยเป็นแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้มาก่อนในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็มีการขึ้นลง ที่กรุงเทพบ่อยครั้งนะครับส่วนใหญ่จะมากบดานอยู่แถวหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงและช่วงที่เขามาอยู่นี้ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เกิดเหตุวางระเบิดปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะฮะตอนแรกเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้ก็ให้การวกไปวนมาแต่ที่สุดแล้วก็ยอมรับว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ลอบวางระเบิดตัวเขาเนี่ยมีหน้าที่ดูต้นทางนะฮะให้อีกคนหนึ่งเอาระเบิดไปวางและหลังจากเกิดเหตุก็เดินทางกลับที่นราธิวาสทันทีนะครับแต่ก็ยังไม่บอกถึงสาเหตุว่าทำไปเพราะอะไร
อืมนี่สิฮะ
อืม
เออทำไปเพราะอะไรยังไม่บอก
นั่นสิฮะ ยังไม่รู้นะฮะ
อืม
ใช่
และผู้ต้องหาเนี่ยก็ถูกจับได้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่
นะฮะสองคนเนี่ยถูกจับได้ที่นั่นนะฮะอีกสองคนก็ก็เห็นชัดเจนนะครับ
ใช่
ก็แปลกมากยังไม่รู้นะฮะว่าทำไมถึงขึ้นมาวางระเบิดอยู่ที่ ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะฮะแต่เชื่อไหมฮะท่านผู้ชมฮะในขณะที่เรายังไม่รู้ว่าทำไมกลุ่มคนกลุ่มนี้ถึงมาวางระเบิดที่
อืม
ที่รามคำแหงที่กรุงเทพแต่ท่านผบตรรู้อย่างน้อยบอกว่า มันไม่เกี่ยวกับเหตุรุนแรงในภาคใต้
อืม
คือคือเหมือนกับท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเวลาแถลงเรื่องนี้เนี่ยคือจะจะต้องการมาพูดอยู่ประโยคนึงแหละ
ครับ
นะฮะ
อืม
ต้องการมาพูดเลยนะว่าขอยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อความไม่สงบหรือกลุ่มก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แน่ๆนะครับ
ครับ อืมอืม
ส่วนปมเหตุจะเป็นเพราะอะไรนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการซักถามสอบสวน
ครับ
เออมันก็แปลกนะ
เขายังไม่ทันบอกเลย
ใช่ยังไม่รู้เลยคือตอนนี้เนี่ยทางทางนครบาลก็ส่งนะฮะฝ่ายสืบสวนสอบสวนลงไปที่ศูนย์พิทักษ์สันติสชตนะฮะไปสอบสวนนายอิดริสนะฮะ ไปสอบถามถึงปมเหตุว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
อืม
นะฮะแต่ไม่รู้ล่ะผบตรบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเหตุภาคใต้อะไม่รู้ล่ะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวล่ะแต่ว่าปมเหตุเป็นยังไง
ยังไม่รู้
อันนี้ก็ยังไม่รู้เพราะเขาสอบถามกันอยู่นะแต่ที่รู้ๆแน่ๆก็คือมันไม่เกี่ยว
อืม
แต่จับได้ที่ไหนจับได้ที่ทางภาคใต้
ครับ
คนแรกเนี่ยจับได้ที่นราธิวาส
ครับ
อืม
คนที่สองเนี่ยจับได้ที่ปัตตานี
อืม
ท่านกลัวจริงๆนะเหมือนกับท่านกลัวมากเหมือนกับถ้าเกิดมันพบว่ามันเกี่ยวโยงกับการก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ยมันมันจะยังไงอ่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมคืองานหนักหรือยังไง
อืม
นะท่านถึงจึงรีบปฏิเสธลนลามปฏิเสธเนี่ยเห็นสองวันแล้ว
ใช่
มีเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดอ่างทองนะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
ก็ ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งบอกว่าที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยมงคลเนี่ยนะฮะมี กลุ่มวัยรุ่นป่วนเมืองเอาตะปูเนี่ยไปโรยอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแล้วก็ถนนเส้นที่อยู่หน้าโรงเรียนเนี่ย ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ บรรดาผู้ปกครองที่ไปรับส่งบุตรหลานนะฮะตอนเช้านี่ก็ไปส่งลูกหลานเนี่ยปรากฏรถยางรั่วกันเป็นแถวๆนะครับเนี่ยฮะ
ครับ
พอไปตรวจสอบนี่ก็เจอเศษตะปูที่มีคนเอามาโรยไว้ แล้วก็ทำให้รถหลายคันเนี่ยยางรั่วนะครับ และจากการสอบถามนะฮะนายบรรจบชุ่มเงิน ซึ่งขับรถมาจอดเพื่อจะส่งนักเรียนมาโรงเรียนบอกมาจอดที่นี้ประจำไม่เคยเจอตะปูเกลื่อนถนนเลยวันนี้ไม่ทันได้มองว่าบนถนนมีตะปูอยู่เพราะว่าตะปูมันเล็กนะฮะกระทั่งมีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วก็มองดูที่ยางรถแล้วเขาก็จอดปรากฏมอเตอร์ไซค์เนี่ยยางรั่วพอตัวเองเอ่อลงมาดูบ้างเนี่ยฮะเห็นว่าตะปูเนี่ยเกลื่อนถนนนะฮะ ทีแรกคิดว่าใครเอาตะปูมาทำตกไว้แถวนี้หรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับเป็นแก๊งป่วนเมืองเอามาโรยไว้นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยก่อเหตุทะเลาะกันอยู่บ่อยๆก็คงจะเอามาโรยเพื่อสร้างสถานการณ์นะครับนี่ฮะ วันนี้แม้กระทั่งรถรับส่งนักเรียนเนี่ยก็โดนตะปูเหมือนกัน
อืม
นี่คือเข้ามาปุ๊บก็ไม่ทันได้เห็นนะ ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเก็บ ทีละตัวทีละตัว หยิบขึ้นมานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าไอ้แก๊งวัยรุ่นที่ว่านี้พวกมือบอลเนี่ยเป็นแก๊งไหนยังไงนะครับ
คือขนอง
คือขนองฮะแล้วแล้วมีข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันมีที่ที่อ่างทองเนี่ย คือจะมีพวกวัยรุ่นเนี่ยนะฮะมักจะก่อเหตุป่วนเมืองเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทำวัตถุระเบิดแล้วเอามาปาใส่กัน นะฮะ
อือ
แล้วแบบนี้เนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะ
ดูดิฮะแหมเสียเวลาเนี่ย
ครับ
เสียเวลาเสียเงินไปปะยางอีก
อืม คือเยอะนะฮะ เห็นบอกว่าตะปูที่เก็บมาเนี่ยรวมๆสองกิโลกรัมได้
โอ้โห
ที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากที่ทางตำรวจปรสภาคห้านะฮะได้จับกุมพระบัณฑิตานะฮะหรือว่านายบัณฑิตบุญตุ้มอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพระลูกวัดธาตุคำนะครับอยู่ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็จับกุมนะครับจับกุมพระสรัญพัฒน์สรัญพัฒน์นะครับหรือว่านายสรัญพัฒน์รุ่งเรืองอายุ ยี่สิบ ปีนะครับพระลูกวัดจอมคีรีอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ สองคนนี้นะฮะถูกจับได้ในข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่ออนาจารร่วมกันพาเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าไปเพื่อการอนาจารนะครับร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับมี พระสองรูปนี้ได้ล่อลวงเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีจากตัวเมืองเชียงใหม่นำไปให้พระครูรูปหนึ่งกระทำชำเราในท้องที่อำเภอเชียงดาวครับ ซึ่งทางด้านของตำรวจก็ได้สืบสวนสอบสวนจนแน่ใจนะครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็มีหลักฐานที่จะสามารถเอาผิดกับพระครูนะครับที่ซื้อบริการทางเพศเด็กด้วยซึ่งพระครูรูปนี้จะรู้จักในหมู่พระกระเทยด้วยกันว่าเจ๊พัน
อืม
นะครับตำรวจมีพยานภาพถ่ายที่พระทั้งสองรูปที่ถูกจับเนี่ยฮะพาเด็กนั่งรถสำล้อเครื่องจากเชียงใหม่ แล้วก็พาเด็กไปไปให้กับพระครูถึงในกุฏิ
อืม
วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยเด็กได้ค่าเปิดซิงทางประตูหลัง หนึ่งพัน บาท และยังมีหลักฐานผลตรวจของหมอพบว่าทวารหนักของเด็กนั้นฉีกขาดด้วย
อืม
นี่ฮะ พระครูรูปนี้นะฮะกำลังจะถูกออกหมายจับนะครับเจ๊พันเนี่ยนะฮะ
อืม
โอ้โหเรื่องนี้ เรื่องนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่นะฮะ
ครับ
อืม
โอ้พระ
แล้วคนที่ทำผิดในพระทั้งนั้นเลย
พระ ไม่ใช่ครับ คือให้ให้พระเด็ก ไปล่อลวงเด็ก
เออ
อืม
มาให้พระครูนะฮะ โอ้โหกระทำอนาจารเป็นพระกระเทยแก่ไอ้กระเทยแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้อายุเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้บอก
แต่เข้าข้างหลัง
แน่นอนเนี่ย
โอ้
นี่ฮะ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ